สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วนะครับในช่องของบ่าวท๊อปเกษตร DIY นะครับวันนี้นะครับพาเพื่อนๆมาชม ไม้ต้นนี้ครับเป็นสายพันธุ์ราชินีพันดอกนะครับเป็นกิ่งชำนะครับที่ผมได้ชำไว้นะครับแล้วก็ ปลูกมานะครับต้นนี้ก็อายุอยู่ที่ประมาณสองปีนะครับเพื่อนๆตั้งแต่ ชำมาเนาะ ถือว่าเป็นไม้ที่โตเร็วมากนะครับเพราะว่าไม้ต้นอื่นที่ผมปลูกมาด้วยกันก็ยังยังโตไม่เท่านี้นะครับ ต้นนี้นะครับพอดีลูกค้าเอฟไปนะครับผมก็เลยจะมาถอนล้างรากให้ลูกค้าดูนะครับก็เลยถือโอกาสนำมาให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับว่าต้นนี้รากเขาสวยมากนะครับเพื่อนๆผมได้จัดระบบรากไว้นะครับ จะเห็นว่ารูปภาพดังตัวอย่างนะครับเป็นภาพที่ก่อนที่ผมจะลงปลูกนะครับ ลงปลูกไปได้ประมาณ สี่ถึงห้า เดือนนะครับต้นนี้ถือว่าโตเร็วมากนะครับระบบรากก็ใหญ่ แล้วก็โคนต้นก็ โตขึ้นมากพอสมควรนะครับวันนี้ถือโอกาสมาถอน อส่งลูกค้าแล้วก็ถอนให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่า เราจัดระบบรากไว้แล้วนะครับ รูปทรงรากมันจะเป็นยังไงนะครับเมื่อเราถอนขึ้นมานะครับต้นนี้รากค่อนข้างจะแน่นนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าสมมติว่าถอนมารอบนี้แล้วรากมันแน่นเกินไปเราก็ตัดแต่งออกได้นะครับ โอเควันนี้เดี๋ยวจะมาถอนให้ดูนะครับ เหมือนเดิมครับเพื่อนๆใช้น้ำล้างนะครับ เดี๋ยวผมจะล้างโคนรากให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ โอเคผมล้างเปิดหน้าดินให้เพื่อนๆดูระบบรากนิดหนึ่งนะครับ จะเห็นว่ารากครับ แน่นๆเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็รูปทรงยังอยู่ในรูปทรงเดิมที่เราวางระบบไว้ตั้งแต่แรกตั้งแต่ปลูกก่อนหน้านี้นะครับ อ่านี่แหละสาเหตุทำไมที่เราต้องจัดระบบรากไว้นะครับเพราะว่าเมื่อเขาโตขึ้นนะครับรากเขาก็จะเป็นไปตามระเบียบที่เราต้องการนะครับ วางแบบไหนเราก็ได้แบบนั้นนะครับเพื่อนๆ เมื่อเราวางระบบเขารากเขาไว้แบบนี้นะครับเราก็ถอนขึ้นมาก็ตัดแต่งแค่ปลายรากแล้วก็ลงปลูกได้อีกนะครับเห็นว่ารากเขาก็รูปทรงนะครับ แบบนี้ฮะ ก็ ขนาดไซส์ก็โตขึ้นตามลำดับเนาะแล้วก็รากก็จะแน่นถ้าสมมติว่าเราเห็นว่ารากเส้นไหนมันแน่นๆแบบนี้เราก็ตัดแต่งออกนะครับถ้าเราไม่ชอบ ถ้ามันแน่นเกินไปเราก็ตัดแต่งออกไปก่อน นะครับถ้าสมมติว่าเราชอบแบบแน่นๆแบบนี้ก็ไว้อย่างนี้ได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะล้างดินออกให้หมดนะครับแล้วก็ยกรากให้เพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองยกขึ้นมาให้ดูนะครับ ยกเบาๆนะครับเพื่อนๆ รากมันติดตรงไหนแล้วก็ใช้น้ำฉีดเอานะครับ อย่าเพิ่งดึงนะครับ เดี๋ยวรากเขาจะขาด โอเคครับ อ่า โอ้รากตัวนี้แน่นมากครับเพื่อนๆ โอเค ล้างรากเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อ่ะ โอเคครับเพื่อนๆ ก็เห็นไหมครับ ระบบรากนะครับ เขาก็ยังอยู่ทรงตามที่เราตัดแต่งไว้ตั้งแต่แรกนะครับ ทรงยังไงที่เราจัดไว้มันก็จะเป็นทรงแบบนั้นนะครับ เพิ่มเติมขึ้นมาแค่อ่าระบบรากที่มันโตขึ้นนะครับ แล้วก็โคนต้นที่มันใหญ่ขึ้นนะครับ จากนั้นนะครับ ถ้าลูกค้ารับไปหรือว่าเพื่อนๆมีไม้แบบนี้นะครับ แล้วก็ตัดแต่งแค่ปลายรากให้เป็นเป็นระเบียบ แล้วเราก็ลงปลูกใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ก็หน้าฝนก็ถอนบ่อยๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวปลายรากเขาจะเน่าเอานะครับ ตัวเนี้ยสวยๆเลยนะครับ กิ่งตอนต้นนี้ อ่า ต้นนี้แบ่งไปไม่แพงนะครับเพื่อนๆ อ่าแต่ถามว่ากำไรมันอยู่ตรงไหนนะกำไรมันอยู่ที่ความสุขที่เราได้รับนะครับ ในการเลี้ยงแล้วก็ดูแลเขาในทุกๆวันนะครับ เป็นการผ่อนคลายอีกวิธีหนึ่งนะครับ ผมเลี้ยงมาตั้งแต่ต้นเท่านิ้วโป้งมือนะครับ ต้นนี้ ใช้เวลาประมาณสองปีนะครับ ต้นนี้แบ่งไปก็ราคาไม่แรงหรอกนะครับ แต่ถือว่าแบ่งๆกันเลี้ยงนะครับ แบ่งๆเพื่อนๆไปเลี้ยงนะครับ โอเค คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่มาถอนต้นไม้ให้ดูเฉยๆว่าเราจัดรากไว้นะครับ ทำไมเราถึงจะต้องจัดระบบรากไว้นะครับ จะเห็นว่าได้ว่าถ้าเราจัดแบบไหนมันโตขึ้นมามันก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่จัดเลยอ่ะแน่นอนนะครับ มันก็จะเป็นรูปทรงตามที่เพื่อนๆไม่ได้จัดนั่นแหละครับ อ่า ตัวนี้คือรากตะขาบสวยๆรอบๆนะครับ จัดทรงไว้นะครับ รากแน่นๆเนาะ อีกเทคนิคหนึ่งเลยนะครับเพื่อนๆ ทำไมเพื่อนๆอ่าบางคนอาจจะคิดว่ารากมันเยอะเกินไปไหมที่ผมเอาไว้นะครับ ก็ ถามว่าเยอะไหมมันก็เยอะแหละครับเพื่อนๆ ถ้าสมมุติว่า เทคนิคของผมเนาะ เอารากไว้เยอะดีกว่ารากไว้น้อยนะครับ เพราะว่ารากเขาเยอะนะฮะ เขาก็จะช่วยกันหาอาหาร แล้วก็เลี้ยงลำต้นเขาให้โตนะครับ ตัวนี้เราจะเน้นลำต้นไว้ก่อน เมื่อลำต้นเขาโตแล้วนะครับ ราก ถ้าเราเห็นว่ามันเยอะเกินแล้วค่อยมาตัดออกนะครับ ตัดให้มันเป็นระเบียบ นะครับ ตามที่เราต้องการ เมื่อเมื่อเราได้ ทรงต้นแล้ว เมื่อเราได้ขนาดของต้นที่พอใจแล้วนะครับ นี่คือเทคนิคของผมอีกแบบหนึ่งนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับรากบางเส้นนะครับ ถ้าเราคิดว่ามันแน่นเกินไปนะครับ เราจะตัดแล้วก็ตัดออกได้เลยนะครับ แต่ว่าสูตรของผมคือ เอารากไว้เลี้ยงลำต้นก่อนนะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ หรือรักในการเลี้ยงชวนชม หรือว่าไม่มีพื้นฐานในการเลี้ยงนะครับ ก็เดี๋ยวผมมีคลิปวิดีโอที่ทำเกี่ยวกับการเลี้ยงชวนชม การชำรากตะขาบ การเลี้ยงบอนไซให้เพื่อนๆดูนะครับ ย้อนกลับไปดูในช่องของบ่าวท๊อปเกษตร DIY ในช่วงก่อนหน้านี้ได้นะครับ เพราะว่าผมได้อัปเดตวิดีโอลงเรื่อยๆนะครับ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆสนใจจริงๆนะครับ ก็กดติดตามไว้นะครับ ผมจะมีเทคนิคดีๆมาฝากเพื่อนๆอยู่สม่ำเสมอนะครับ ถ้า จะเห็นว่าการเลี้ยงต้นไม้นะครับทำดีๆทำเป็นอาชีพได้นะครับเพื่อนๆ ถ้ามีสักร้อยต้นพันต้น ขายต้นละ หนึ่งพัน ก็ได้เงินแสนเงินล้านนะครับเพื่อนๆช่วงนี้กระแสต้นไม้มาดีเนาะ วันนี้ก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนๆ แล้วก็พาเพื่อนๆมาชมระบบรากของกิ่งตอนต้นนี้นะครับ ก่อนที่ผมจะขายออกไปนะครับ ก็ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปที่บ่าวท๊อป ทำไว้นะครับ มันมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้บ่าวท๊อปเกษตร DIY นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ